กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีกับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน ก็จะเป็นตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTv เลย อีกเช่นเคยถ้าทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกัน เอาล่ะถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เริ่มสปอยตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด กัน กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับจู่ๆที่หวังตงสลบไปแบบนั้นฮั่วหวีเฮาก็ร้อนใจไปอย่างมากเชิญเมืองที่ตรวจสอบดูแล้วก็เพราะว่าหวังตงยังปกติดีแหละฮะแต่ที่เธอสลบลงไปนั้นอาจจะเป็นเพราะพลังจิตทำให้ทั้งฮั่วหวีเฮาและเทียนเมืองที่คิดได้แบบนั้นพวกเขาก็นึกถึงจิตเทพที่อยู่ในห้วงจิตของหวังตงเลยครับและถ้าหากสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับจิตเทพที่ว่านั่นแหละก็แม้แต่ผู้อาวุโสเสวียนก็คงจะไม่อาจช่วยเหลือฮั่วหวีเฮาได้ฮั่วหวีเฮาที่อับจนปัญญาจึงได้นึกถึงเรื่องก่อนหน้านี้ในตอนที่ฮั่วหวีเฮาออกเดทกับหวังตงหวังตงได้มอบถุงบางอย่างให้กับฮั่วหวีเฮาตอนนั้นฮั่วหวีเฮาก็กำลังจะเปิดถุงนี้แล้วแต่หวังตงก็ห้ามเอาไว้ต้องรอโอกาสที่เหมาะสมก่อนถึงจะเปิดมันได้หรือว่าท่านลุงไท่และลุงเหมียวเขาได้คิดเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วฮั่วหวีเฮาเมื่อคิดได้แบบนั้นจึงรีบเพ่งจิตไปที่ถุงนั้นทันทีเพื่อทำการปลดผนึกทว่าผนึกนั้นก็แน่นหนาทำให้ฮั่วหวีเฮาก็ไม่สามารถเปิดมันได้แต่ในตอนนั้นเทียนเมิ่งก็ให้กำลังใจเพราะด้วยจิตที่แข็งกร้าวของฮั่วหวีเฮาในตอนนี้นั้นสามารถเปิดถุงนี้ได้สบายๆเลยล่ะเพียงแค่รอบแรกที่ฮั่วหวีเฮาไม่สามารถเปิดมันได้ก็เป็นเพราะว่าเขาได้กระวนกระวายเรื่องหวังตงจนจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อเป็นเช่นนั้นฮั่วหวีเฮาก็ได้รวบรวมจิตก่อนที่จะได้เปิดถุงนั้นอีกทีหนึ่งซึ่งในครั้งนี้ฮั่วหวีเฮาก็สามารถเปิดมันได้เลยครับและสิ่งที่อยู่ในถุงนั้นก็คือแผ่นจดหมายเนื้อความจดหมายได้บอกเอาไว้ว่าหากฮั่วหวีเฮาได้เปิดอ่านดูจดหมายนี้สิ่งผิดปกติอาจจะเกิดขึ้นกับร่างกายของหวังตงแล้วและข้าก็มั่นใจฮั่วหวีเฮาเจ้าคงรู้แล้วในห้วงจิตของหวังตงนั้นมีการปิดผนึกอยู่ซึ่งก็คือผนึกที่พ่อแม่หวังตงทุ่มเทสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องดวงจิตของหวังตงเอาไว้เลยครับและตัวตนของหวังตงนั้นก็ไม่ธรรมดาเพราะวงแหวนของเธอนั้นจะต้องไปเอาที่หอสู่สวรรค์ซึ่งเป็นเขตหวงห้ามของสำนักห้าวเทียนแน่นะว่าวงแหวนของเธอไม่ใช่การล่าแต่มันคือการเรียกคืนมาเพราะวงแหวนของหวังตงทุกวงนั้นล้วนแต่มีพลังมากเกินกว่าขีดจำกัดที่ร่างกายในตอนนี้ของหวังตงนั้นจะรับไหวดังนั้นแล้วพ่อแม่ของหวังตงจึงทุ่มเททุกวิถีทางเพื่อสร้างผนึกขึ้นมาในห้วงจิตของหวังตงส่วนปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของหวังตงก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่เธอได้ดูดซับวงแหวนที่ห้าเข้าไปมันได้ทำให้ผนึกนั้นคลายออกเล็กน้อยจึงมีผลกระทบต่อร่างกายของหวังตงอย่างที่เห็นตอนนี้แม้แต่ผู้อาวุโสหมิวก็ไม่อาจช่วยเหลือหวังตงได้แต่มีวิธีหนึ่งที่จะทำให้เธอนั้นกลับมาเป็นปกติดีไม่ดีอาจจะทำให้ร่างกายของเธอทรงพลังมากกว่าเดิมด้วยซ้ำซึ่งวิธีที่ว่านั้นจะต้องไปเอาสมุนไพรระดับเซียนดอกฤดีอาวรณ์สถานที่ตั้งของสมุนไพรเซียนนี้อยู่ที่ดินแดนล้ำค่าทาราสองขั้วในป่าอาทิตย์อัสดงจักรวรรดิเทียนหุนฮั่วหวีห้าวเมื่อได้วิธีทางแกก็ไม่รีรอช้าเขาเร่งรีบเดินทางไปที่ทาราสองขั้วทันทีระหว่างทางหวังซิวเอ๋อก็เผอิญเห็นฮั่วหวีห้าวเข้าโดยท่าทีที่เร่งรีบหวังซิวเอ๋อก็สงสัยแหละครับจึงรีบบินตามฮั่วหวีห้าวจึงขอให้หวังซิวเอ๋อกลับโรงเรียนไปเสียเพราะตอนนี้เขาจะต้องรีบไปทำธุระมุ่งหน้าออกจากเมืองไป หวังซิวเอ๋อยิ่งสงสัยมากกว่าเดิมจะไปที่ใดกันแน่ฮั่วหวีห้าวจึงไม่อยากจะให้หวังซิวเอ๋อมายุ่งจึงบอกเพียงแค่ว่าที่นั่นอันตรายมากและเขาไม่อยากจะให้หวังซิวเอ๋อนั้นมาเสี่ยงด้วยเมื่อฮั่วหวีห้าวพูดเช่นนั้นมีเลยที่หวังซิวเอ๋อจะไม่ยุ่งก็อย่างว่านั่นแหละยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุฮั่วหวีห้าวที่เห็นหวังซิวเอ๋อบินตามมาไม่หยุดเขาจึงกล่าวตักเตือนหวังซิวเอ๋อหากยังจะมาขัดขวางอีกอย่าหาว่าข้าไม่เห็นแก่มิตรภาพหวังซิวเอ๋อได้ถามด้วยความสงสัยมีเรื่องร้อนรนใจอะไรกันแน่ถึงขั้นทำให้ฮั่วหวีห้าวเร่งรีบสีหน้าเปลี่ยนสีขนาดนี้หวีห้าวก็บอกว่าเขานั้นต้องการช่วยเหลือหวังตงเพราะหวังตงนั้นเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของฮั่วหวีห้าวละฮะขาดเธอไปโลกนี้คงไม่มีสีสันเป็นแน่ต่อถึงกระนั้นฮั่วหวีห้าวก็บอกว่าสหายของเขาเองทุกคนก็สำคัญเหมือนกันทุกคนล้วนแต่มีค่าให้ค่าเสี่ยงชีวิตทั้งสิ้นแน่นอนรวมไปถึงเจ้าหวังซิวเอ๋อหากเจ้าตกอยู่ในอันตรายข้าก็เลือกจะทำเช่นนี้เช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้นหวังซิวเอ๋อก็คิดจะติดตามฮั่วหวีห้าวไปในฐานะสหายฮั่วหวีห้าวก็ไม่ได้คัดค้านแหละฮะเวลาเดียวกันนั้นที่สำนักข้าวเทียนผู้โสมิวและผู้โสไทยในขณะที่พวกเขากำลังเล่นหมากล้อมกันอยู่นั้นจู่ๆท้องฟ้าก็เกิดเปลี่ยนสีพวกเขารู้ได้ทันทีผนึกที่ถุงที่เขาให้หวังตงไปนั้นถูกคายออกแล้วและเหมือนว่าฮั่วหวีห้าวนั้นจะรับการทดสอบบางอย่างทำให้ผู้โสไทยนั้นก็เป็นกังวลไม่ใช่น้อยเพราะด้วยพลังจิตของฮั่วหวีห้าวในตอนนี้สถานที่ที่ฮั่วหวีห้าวไปนั้นมันอันตรายมากแต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ธนูที่ยิงออกไปแล้วไม่สามารถหวนกลับในเมื่อฮั่วหวีห้าวเลือกที่จะเปิดผ้าไหมนั้นแล้วก็หมายความว่าเขายอมรับการทดสอบไปแล้วยิ่งไปกว่านั้นปัญหาที่หวังตงประสบอยู่ก็มีเพียงแค่ฮั่วหวีห้าวเท่านั้นที่สามารถแก้มันได้แต่ภาพมาทางด้านพวกฮั่วหวีห้าวหวีห้าวที่เร่งรีบก็บินทั้งวันทั้งคืนเลยครับแบบไม่หยุดพักและอีกไม่นานพวกเขาก็จะเข้าสู่เขตจักรวรรดิเทียนหุนแล้วเวลาเดียวกันนั้นทางด้านพวกไช่โถที่มาเห็นอาการป่วยของหวังตงพวกเขานั้นก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนักอีกทั้งก็ยังไม่รู้เลยว่าฮั่วหวีห้าวในตอนนี้อยู่ที่ไหนในตอนนั้นเซียวเซียวก็ได้กลับมารายงานข่าวเธอไปรู้มาจากทหารยามเลยครับพวกเขาบอกว่าเห็นฮั่วหวีห้าวบินออกจากเมืองไปเมื่อคืนนี้และยังมีอีกหนึ่งคนที่ติดตามฮั่วหวีห้าวไปนั่นคือหวังซิวเอ๋อตัดกลับมาที่พวกฮั่วหวีห้าวหลังจากที่พวกเขาบินเข้าสู่เขตเทียนหุนทหารของจักรวรรดิก็พยายามจะหยุดพวกฮั่วหวีห้าวเลยครับเพื่อยืนยันตัวตนนำกองกำลังโดยมู่เสวียซึ่งเป็นคนของวีน่าที่พวกเขาเจอในป่าซิงโตก่อนหน้านี้ที่แท้เจ้าก็เป็นคนของจักรวรรดิเทียนหุนเองหรือหวังซิวเอ๋อที่เห็นพวกเขาบินตามมาขนาดนี้เธอก็ขอให้ฮั่วหวีห้าวนั้นล่วงหน้าไปก่อนและเดี๋ยวเธอจะเป็นคนจัดการพวกทหารพวกนี้เองแต่ฮั่วหวีห้าวก็ห้ามเอาไว้เพราะเขาไม่อยากจะทำให้เรื่องมันวุ่นวายว่าแล้วฮั่วหวีห้าวก็ได้เปิดใช้เนตรปีศาจของเขาพร้อมกับโจมตีทางดวงจิตไปใส่เหล่าทหารเหล่าทหารที่โดนการโจมตีทางดวงจิตนี้ของฮั่วหวีห้าวเข้าไปพวกเขาก็หยุดชะงักและไม่สามารถบินตามต่อไปได้ทางด้านฮั่วหวีห้าวก็รีบเร่งความเร็วในการบินพร้อมกับใช้โทรจิตตักเตือนมู่เสวียไม่ให้ติดตามเขาไปมากกว่านี้ไม่เช่นนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เห็นแก่มิตรภาพในอดีตมู่เสวียที่ได้ยินแบบนั้นก็จำได้เลยครับเสียงนี้คงจะเป็นของฮั่วหวีห้าวอย่างแน่นอนทหารได้ถามกับมู่เสวียให้แจ้งไปที่หน่วยหน้าสกัดกั้นไว้ไหมมู่เสวียก็ตอบปฏิเสธเพราะนั่นคือสหายที่เคยช่วยข้าเอาไว้เวลาต่อมาพวกฮั่วหวีห้าวก็มาถึงที่ป่าอาทิตย์อัสดงแล้วหากเคลื่อนไหวตามแผนที่นี้และข้ามป่าอาทิตย์อัสดงไปพวกเขาก็คงจะเจอจุดหมายเป็นแน่แท้ระหว่างนั้นหวังซีโอก็ทักท้วงขึ้นมาเจ้าสังเกตหรือไม่ที่นี่หมอกครึ้มมากฮั่วหวีห้าวซึ่งได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งจะรู้สึกตัวเพราะที่นี่เหมือนว่าจะมีเมฆหมอกมากจริงๆเขาจึงรีบเปิดใช้จิตตรวจจับดูจึงพบว่านี่ไม่ใช่หมอกแต่มันคือพิษทุกอนูในอากาศบริเวณแห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยหมอกพิษทั้งหมดแถมมันก็ยังหนาแน่นมากอีกด้วยแม้แต่พิษบริเวณโดยรอบก็ยังทำให้พวกฮั่วหวีห้าวนั้นแทบหายใจไม่ออกหากเข้าไปในป่าแห่งนี้ก็คงจะไม่รอดกลับมาแน่ถึงจะบอกว่ามัทกะน้ำแข็งของฮั่วหวีห้าวนั้นสามารถต้านทานพิษได้ร้อยพิษแต่ในขอบเขตอากาศพิษแห่งนี้นั้นมันใหญ่มากพลังวิญญาณของฮั่วหวีห้าวก็คงจะต้านไม่ไหว ทว่าหวังซิวเอ๋อก็มีความคิดดีๆอยากจะเสนอฮั่วหวีเฮาเลยฮะแต่ภาพมีที่ที่พวกฮั่วหวีเฮานั้นเดินทางเข้ามาที่ป่าลึกโดยพิษที่หนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆแสงอาทิตย์ก็ไม่แม้แต่จะสาดส่องถึงและถ้าหากยังขืนเข้าไปมากกว่านี้พวกเขาก็คงจะต้องตายถึงกระนั้นแน่นอนว่าฮั่วหวีเฮาของเราไม่คิดจะถอยกลับเขาจึงได้หันไปถามกับหวังซิวเอ๋อหลังจากนี้จะไม่สามารถถอนตัวได้แล้วเจ้าไม่คิดจะกลับแน่หรือหวังซิวเอ๋อได้ตอบปฏิเสธทันทีแล้วเจ้าเล่าฮั่วหวีเฮาก็กล่าวว่าหวังตงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาครั้งหนึ่งเขาเคยเสียบุคคลสำคัญไปแล้วแน่นอนว่าในครั้งนี้ฮั่วหวีเฮาไม่ยอมเสียสิ่งสำคัญไปอีกแน่หวังซิวเอ๋อก็ถึงกับหนักใจในความโง่ไร้เยียวยาของฮั่วหวีเฮาข้าคงทนเห็นเจ้าโง่แล้วเข้าไปตามไม่ได้หรอกเมื่อเป็นเช่นนั้นฮั่วหวีเฮาได้นำอาวุธวิญญาณออกมาพร้อมกับยิงปืนระเบิดเพื่อเปิดทางให้กับพวกเขาหมอกพิษได้กระจายออกเป็นบริเวณวงกว้างทำให้เส้นทางที่ยิงระเบิดไปนั้นไม่มีหมอกพิษและตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็เห็นทางเข้าทาราสองขั้วแล้วฮั่วหวีเฮาก็ได้ให้หวังซิวเอ๋อนั้นรีบจับเขาเอาไว้พร้อมกับฮั่วหวีเฮาที่ได้ใช้พลังงานจากอุปกรณ์เวทมนต์เต็มที่เขาได้บินออกไปด้วยความเร็วสูงแต่ก็แน่นอนแหละครับด้วยหมอกพิษที่มันกระจายไปทั่วขนาดนี้ไม่นานมันก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งและค่อยๆปิดทางของพวกฮั่วหวีเฮาลงฮั่วหวีเฮาจึงรีบนำอุปกรณ์วิญญาณขึ้นมาซึ่งมันคือบาเรียป้องกันแต่ถึงกระนั้นไม่กี่นาทีมันก็แทบจะพังสลายหายไปแล้วฮั่วหวีเฮาจึงได้ใช้เขตแดนน้ำแข็งเสริมแกร่งให้กับบาเรียนั้นทำให้พอจับพลัดจับถูไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ถึงกระนั้นอุปกรณ์การบินของเพ่ก็เริ่มจะพังแล้วโดยการที่ใช้งานหนักมาตั้งสองวันหวังซิวเอ๋อที่เห็นแบบนั้นจึงได้เปลี่ยนมาเป็นคนนำแทนระหว่างทางพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับต้นตอของหมอกพิษแห่งนี้แล้วเลยครับนั่นก็คือดอกไม้เจิดขึ้นมรกตซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณสายพันธุ์พืชพิษที่หายากยิ่งพวกมันเหล่านี้นี่แหละที่ปล่อยพิษออกมากลางอากาศและอีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นพวกขั้วหวีเฮาก็จะเข้าไปที่ทาราสองขั้วแล้วแต่วินาทีนั้นก็น่าเสียวน่าขวัญมากเพราะตั้งเขตแดนทั้งบาเรียของฮั่วหวีเฮานั้นกำลังจะแตกสลายหวังซิวเอ๋อจึงได้ขอให้ฮั่วหวีเฮานั้นใช้ท่าไม้ตายย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หวังซิวเอ๋อได้นำกระดูกวิญญาณหมาป่าออกมาให้ฮั่วหวีเฮาดูดซับเลยครับซึ่งเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มความเร็วให้กับฮั่วหวีเฮาไปอย่างมากเลยทีเดียวรับไปเถอะถ้าหากยังคิดว่าข้าเป็นสหายอยู่ฮั่วหวีเฮาที่ได้ยินแบบนั้นจึงไม่เกรงใจและดูดซับกระดูกวิญญาณนั้นทันทีและฮั่วหวีเฮาก็ได้ใช้ทักษะจากกระดูกวิญญาณนี่แหละครับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและพุ่งตรงเข้าไปที่ทาราสองขั้วเอาเป็นว่าพวกเขานั้นก็สามารถรอดออกมาจากหมอกพิษได้ทาราสองขั้วแห่งนี้นั้นเป็นที่ที่สวยงามมากเลยครับพื้นที่ทุกบริเวณนั้นเต็มไปด้วยสมุนไพรหายากใจกลางแห่งนี้มีบ่อน้ำอยู่ซึ่งก็คือทาราสองขั้วครึ่งหนึ่งก็เย็นสุดขีดครึ่งหนึ่งก็ร้อนสุดขั้วสองทารานี้แม้ว่าจะขัดแย้งกันแต่ก็ส่งเสริมกันและกันหลังจากที่ฮั่วหวีเฮาเข้ามาที่นี่สักพักหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าที่นี่นั้นมีพลังชีวิตหนาแน่นมากทำให้พืชส่วนใหญ่วิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์วิญญาณสายพืชระหว่างที่ฮั่วหวีเฮากำลังเดินสำรวจอยู่จู่ๆก็มีการโจมตีปริศนาเข้ามาใส่หวังซิวเอ๋อฮั่วหวีเฮาที่ไหวตัวทันจึงรีบเข้าไปผลักหวังซิวเอ๋อให้หลบการโจมตีนั้นพอพวกเขาหันไปที่ต้นตอก็พบว่ามีพืชชนิดหนึ่งกำลังปองร้ายพวกเขาอยู่และโดยไอร้อนที่มันปล่อยออกมานั้นแข็งแกร่งมากฮั่วหวีเฮาที่แทบจะโดนเผาจึงรีบใช้เขตแดนน้ำแข็งของเขาเจ้าพืชที่เห็นฮั่วหวีเฮาใช้ทักษะน้ำแข็งนางก็สบประมาทพวกฮั่วหวีเฮาเลยครับเจ้ากล้าบุกเข้ามาในทาราสองขั้วเชียวหรือหวังซิวเอ๋อที่เห็นว่าพืชนี้สามารถพูดภาษามนุษย์ได้เกรงว่าตบะความเพียรนั้นน่าจะอยู่ที่แสนปีไปแล้วต้นไม้ก็รีบตอบกลับเธอไม่ใช่สัตว์วิญญาณแสนปีหรอกแต่เป็นเพราะว่าได้การบำรุงของทาราสองขั้วนี้จึงทำให้วันวันหนึ่งเติบโตเท่ากับสิบวันของภายนอกดังนั้นตัวเธอที่อยู่มาแค่หมื่นปีก็เทียบเท่ากับแสนปีแล้วฮั่วหวีเฮาที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบประนีประนอมทันทีผู้อาวุโสข้ามาที่นี่ไม่ได้มีเจตนาร้ายเพียงแค่จะมาหาสมุนไพรต้นหนึ่งไปช่วยคนเท่านั้นดอกไม้ที่ได้ยินว่าฮั่วหวีเฮาต้องการสมุนไพรเธอก็รีบโจมตีพวกฮั่วหวีเฮาทันที น้ำสีแดงได้ทะลักออกมาจากทาราร้อนก่อให้เกิดเป็นร่างมนุษย์ไฟเพลิงตอนนั้นก็รีบเข้ามาโจมโจมพวกหวีเฮาพวกหวีเฮาก็รีบสวนกลับด้วยเขตแดนน้ำแข็งแต่แน่นอนว่ามันไม่สามารถกักขังไฟอย่างเธอได้และในขณะที่พวกหวีเฮากำลังจะถูกโจมตีเขาก็ใช้เคลื่อนที่พริบตาเพื่อหลบก่อนที่จะได้เข้ามาโจมตีนางคนนั้นพร้อมกับหวังซิวเอ๋อแต่ว่าการโจมตีนั้นของพวกขั้วหวีเฮาก็ถูกป้องกันได้โดยง่ายดายแถมก็ยังถูกผลักออกไปจนปลิวกระเด็นอีกด้วยเมื่อฮั่วหวีเฮาเห็นว่าการโจมตีไม่ได้ผลเขาจึงคิดจะใช้อาวุธวิญญาณหลังจากที่อาวุธวิญญาณของฮั่วหวีเฮาถูกยิงออกไปร่างเพลิงของเธอนั้นก็แหลกสลายทว่าการโจมตีนี้ของฮั่วหวีเฮายังไม่สามารถจัดการเธอไปซะทีเดียวแถมยังทำให้เธอคนนั้นโกรธมากอีกซะด้วยพลังไฟได้แผ่ซ่านออกมามากกว่าเดิมซะอีกหลังจากรวบรวมพลังวิญญาณเสร็จมนุษย์ไฟคนนั้นก็รีบเข้าไปโจมตีหวังซิวเอ๋อหวังซิวเอ๋อได้ต่อกรด้วยหอกมังกรของเธอฮั่วหวีเฮาก็ช่วยสนับสนุนอีกแรงหนึ่งหลังจากประมือกันมาครู่หนึ่งฮั่วหวีเฮาก็มั่นใจแล้วว่าการโจมตีของเธอคนนี้นั้นไม่ได้รุนแรงมากนักเพียงแต่ว่าไอร้อนที่เธอแพร่สะพัดออกมามันทำให้พวกเราเข้าใกล้ตัวของเธอได้ยากขึ้นฮั่วหวีเฮาจึงตั้งใจจะเรียกเทพีหิมะออกมาเลยครับเพื่อเปิดใช้เขตแดนน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่งและลดอุณหภูมิในร่างกายของหญิงไฟคนนั้นจากนั้นก็รวมพลังการใช้การโจมตีครั้งสุดท้ายใส่นางหลังจากที่ฮั่วหวีเฮาได้เปิดใช้เขตแดนน้ำแข็งพื้นที่บริเวณโดยรอบก็แทบจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งไปทั้งหมดแล้วหญิงร่างเพลิงคนนั้นที่กำลังจะจับตัวกันเป็นก้อนเธอก็จะรีบกลับไปซ่อนที่ทาราร้อนของเธอเลยครับแต่ก็เป็นหวังซิวเอ๋อที่เข้ามาขัดขวางเอาไว้จนทำให้เธอไม่สามารถเข้าไปในทาราได้ทว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นพลังของเธอกลับพุ่งพล่านมากกว่าเดิมซะอีกจนทำให้เขตแดนน้ำแข็งของฮั่วหวีเฮาถูกทำลายจบตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สิบเอ็ด ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นะเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสีว่าผม